บทที่ เก้าสิบแปด อมิตาพุทธ อะไรคืออมิตาพุทธครับ ผมเคยได้ยินคำนี้เสมอ ตอนดูหนังจีนกำลังภายใน หลวงจีนมักพูดกันในทุกๆอริยบทที่เขาจะทำอะไร ผมถาม คำนี้มาจากภาษาบาลีที่เธอใช้กัน คืออมิตาภพุทธ หรือพูดสั้นๆว่าอมิตภะ นั่นสิครับ ผมได้ยินบ่อยมาก ผมย้ำ ไม่แปลกที่เธอจะได้ยินมันบ่อย เพราะพระสังกัจจายได้ตั้งใจกำหนดให้ทุกคนที่เป็นศิษย์พูดคำนี้จนติดปาก เพื่อสืบทอดคำนี้ให้ยาวนานที่สุด จนมันมาถึงหูของเธอในปัจจุบัน เขาตอบ แสดงว่ามันต้องมีความหมายพิเศษใช่ไหมครับ ผมถาม แน่นอนที่สุด พิเศษมากด้วย หากเธอพิจารณาความหมายจากรากศัพท์ในภาษาบาลี มิตะแปลว่าสิ่งที่นับได้ หากเติมอะไปข้างหน้าจะอ่านว่า อมิตะ ซึ่งแปลว่านับไม่ได้ หรือไม่มีประมาณ ตัวถัดมาคือพะ มาจากคำว่าอาภา ซึ่งถูกถอนรูปลดเสียง หากนำมาสมาสกับคำอื่น คำว่าอาภาแปลว่าแสงสว่าง หรือความรุ่งโรจน์รุ่งเรือง งดงามอุดมสมบูรณ์ โดยที่ชาวจีนเข้าใจว่า นี่คือความหมายแห่งความอุดมสมบูรณ์ เมื่อเทียบกับรูปลักษณ์ภายนอกของพระสังกัจจาย และคำสุดท้ายคือคำว่าพุทธะ ที่แปลว่าการเป็นหนึ่งเดียวกับจิตพุทธะหรือจิตพระเจ้า อันเป็นสภาวะปลายทางที่จิตวิญญาณทุกดวงในจักรวาลจะต้องไปเป็น ซึ่งฉันคิดว่าพวกเธอเข้าใจความหมายนี้กันดีอยู่แล้ว หากรวบรวมคำเหล่านี้เป็นคำเดียว จะหมายความว่าจิตแห่งพุทธะที่สว่างไสวในตัวผู้คนอย่างมากมายไม่มีประมาณ และนี่คือคำที่พระพุทธเจ้าบอกให้ทุกคนจดจำไว้ เพื่อวันหนึ่งเธอและเพื่อนๆของเธอ เมื่อมาได้ยินคำนี้ก็จะสามารถระลึกขึ้นได้ว่า พวกเธอมีภารกิจอะไร โดยใช้คำนี้เป็นการบริกรรมอย่างสม่ำเสมอ และย้ำให้ทุกคนใช้เป็นคำบริกรรมต่อๆกัน จนในที่สุดคำคำนี้ก็เดินทางมาถึงเธอ โดยวัตถุประสงค์หลักของการบริกรรมในเวลานั้นคือ เพื่อย้ำเตือนให้ทุกคนรู้ว่า วันหนึ่งโลกจะเข้าสู่ยุคที่มีสภาวะเป็นดังเช่นคำนี้ ซึ่งจะเป็นยุคที่มนุษย์ทุกคนบนโลกจะพบแสงสว่าง พบพุทธะในตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ ผู้ชายผู้หญิง คนยากจน คนร่ำรวย ทุกคนจะมีจิตที่เป็นพุทธะเหมือนกันหมด มันคือยุคที่จะเกิดขึ้นในช่วงชีวิตของเธอ หรือที่เธอเรียกว่ายุคศิวิไล ยุคทอง ยุคยูโทเปีย หรือยุคพระศรีอาน ตามแต่ละพื้นที่ที่จะเรียกกัน ซึ่งทั้งหมดล้วนมีความหมายถึงช่วงเวลาเดียวกัน ท่านโพเชครับ ท่านบอกได้ไหมครับว่า ผมและเพื่อนของผมต้องใช้วิธีไหน ที่จะทำให้โลกเข้าสู่สภาวะเช่นนั้นได้ ผมถามแทรก เพราะเริ่มคิดว่ามันต้องยาก ได้สิ นี่คือวิธีที่พระพุทธเจ้า ตัวเธอและเพื่อนๆของเธอ เป็นผู้กำหนดขึ้นมากันในวันนั้น สิ่งแรกที่กำหนดไว้ คือพวกเธอต้องตามหากันให้เจอก่อน ซึ่งช่วงเวลาหลังจากที่ประชุมกันเสร็จ มันเปรียบเสมือนเป็นการปล่อยกองเรือ ออกไปสู่แม่น้ำและมหาสมุทร ซึ่งแน่นอนช่วงเวลากว่า สองพันห้าร้อย ปีก่อนนั้น พระพุทธเจ้ามีความประสงค์ที่จะเผยแผ่หลักการเป็นพุทธะที่อยู่ภายในให้กว้างไกลที่สุด ดังนั้นดวงจิตของเธอและเพื่อนๆของเธอบางคน จะต้องเดินทางไปยังพื้นที่ที่ห่างไกล บางแห่งไกลถึงตะวันออกกลาง และทวีปยุโรป แต่เมื่อพวกเขาผ่านการตาย แล้วเกิดหลายสิบภพชาติ ซึ่งบางดวงจิตอาจไปประจำอยู่กับชนชาติที่แตกต่าง ตราบถึงปัจจุบัน เมื่อมองจากรูปกายภายนอก พวกเขาได้กลายเป็นคนเชื้อชาติต่างๆ ที่มีความเชื่อขนบธรรมเนียม และวัฒนธรรมของชนชาตินั้นๆไปอย่างเต็มตัว ซึ่งเมื่อเขาตายไป และกลับมาเกิดใหม่ เขาก็ได้นำแนวคิดที่เป็นองค์ความรู้นี้ มาถ่ายทอดภายใต้ภาษาของชนชาติใหม่ ผลลัพธ์ที่ได้จึงปรากฏเป็นศาสนาท้องถิ่นต่างๆ เกิดขึ้นมากมาย ท่านโพเชขยายความ ดังนั้นการที่พวกเธอจะหากันให้เจอ ในช่วงต้นอาจจะยากสักหน่อย เพราะทุกคนต่างกระจัดกระจายไปทั่วโลก เธอจะต้องมองข้ามเรื่องของภาษา ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรม และความเชื่อไปให้ได้ โดยเธอจะต้องเป็นคนเริ่มต้นประกาศตามหา ซึ่งวิธีการประกาศนั้น เธอจะต้องบอกเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้ เผยแผ่ไปสู่สาธารณะให้กว้างไกลที่สุด ซึ่งรูปแบบของการบอกเล่านั้น เธอจะต้องทำออกมาในรูปอะไรสักอย่าง ที่ทำให้เกิดการรับรู้ให้มากที่สุด อาจเป็นวรรณกรรม นวนิยาย บทกวี บทภาพยนตร์ หรืออะไรก็ตามที่สามารถเข้าถึงผู้คนให้มากที่สุด และเมื่อมันไปถึงหูของเพื่อนของเธอ เขาจะรู้ได้เองว่า นี่คือจดหมายเรียกให้เขากลับไปทำภารกิจร่วมกัน ประการที่สอง เนื่องจากภารกิจนี้เป็นภารกิจระดับจักรวาล ในระหว่างที่พวกเธอรอที่จะมาเกิดในภพชาตินี้พร้อมๆกัน ทุกคนจะต้องผ่านการเกิดเป็นบุคคลสำคัญ บุคคลที่มีทักษะด้านต่างๆ เป็นบุคคลที่สร้างปรากฏการณ์พิเศษให้เกิดบนโลก จนเขาเหล่านั้นได้รับการยกย่องว่าเป็นศาสดา เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ หรือเป็นบิดาในศาสตร์นั้นๆ ดังนั้นภพชาติปัจจุบันของพวกเธอจึงอุดมไปด้วยพรสวรรค์ที่มีอยู่อย่างเต็มเปี่ยม เพื่อที่จะนำมาใช้ประโยชน์ และเมื่อทุกคนได้เห็นจดหมายเชิญจากเรื่องราวที่เธอบอกเล่าออกไป พวกเขาจะเดินทางมาพบเธอ เขาจะรู้และนำทักษะเหล่านั้นมาประสานกับเธอจนเป็นองค์กรขนาดใหญ่ ที่จะสามารถสร้างสรรค์โลกให้เข้าสู่สภาวะเช่นนั้นได้อย่างแน่นอน รวมถึงพระสังกัจจายด้วยใช่ไหมครับ ผมถาม ใช่ พระสังกัจจายรู้และเห็นภาพนี้เป็นอย่างดี เขาจึงนำคำว่าอมิตาพุทธมาใช้ในการบริกรรม เพื่อย้ำเตือนให้ทุกคนบนโลกรับรู้ถึงการมาปรากฏตัวของคนจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คน หรือรอที่จะได้พบกับมหาโพธิสัตว์พันมือที่จะมาเกิดในยุคสมัยแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ ซึ่งเขาคือหนึ่งในมหาโพธิสัตว์เหล่านั้น แสดงว่าพระสังกัจจายจะกลับมาเกิดใหม่ในภพชาตินี้ และจะได้พบกับผมใช่ไหมครับ ผมถาม ใช่แล้ว แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเขาเป็นใครครับ ผมถามต่อ เมื่อถึงเวลานั้น เธอจะรู้ได้เอง มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่บ่งบอกถึงความเป็นเพื่อน ที่รอการกลับมาเจอกันอีกครั้ง ที่จริงเขาไม่ใช่แค่รอที่จะกลับชาติมาเกิดในภพชาติปัจจุบันนี้เท่านั้น เขาได้ไปเกิดก่อนหน้านั้นอีกหลายสิบชาติ หนึ่งในภพชาติที่เขาตั้งใจมาเกิด คือราวเก้าร้อยปีที่ได้เดินทางมาหนึ่งครั้ง และราว หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีอีกหนึ่งครั้ง นับจากที่พระกัจจายนะเสียชีวิต โดยเขาได้มาเกิดเป็นหลวงจีน และเจอบันทึกการเดินทางของพระกัจจายนะโดยบังเอิญ ซึ่งเขาเกิดความรู้สึกหลงไหล เรื่องราวในบันทึกฉบับนั้น จนต้องอ่านมันอย่างละเอียด ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจออกเดินทาง ไปตามเส้นทางในบันทึก เพื่อย้อนกลับมาสำรวจดินแดนต้นกำเนิดของตนเอง ซึ่งเวลานั้นเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่า มันคือบันทึกที่เขาในอดีต และพระสังกัจจายเขียนเอาไว้ให้กับตนเอง เธอรู้จักเขาดีในชื่อว่าหลวงจีนเฮียนจัง ใครคือหลวงจีนเฮียนจัง ผมถาม